ว่าในระยะนี้นะคะหนึ่งในมาตรการลงโทษรัเสเซียขั้นสูงสุดที่ชาติตะวันตกนั้นพยายามยกขึ้นมาข่มขวัญรัเสเซียบ่อยครั้งนะคะก็คือการตัดรัเสเซียออกจากระบบการเงินของโลกนะคะผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินบอกว่าถ้าลงโทษรัเสเซียด้วยวิธีนี้จริงๆก็เท่ากับว่าเป็นการใช้มีดแทงหัวใจทางเศรษฐกิจของรัเสเซียนะคะคุณสวรรค์คะและล่าสุดชาวทางตะวันตกก็บอกว่า จะใช้มาตรการนี้จริงๆแล้วด้วยนะเราพอจะประเมินได้หรือยังคะว่ามันจะมีผลกระทบรุนแรงมากน้อยขนาดไหนคะถ้าถามตอนนี้เนี่ยยังจะประเมินถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นไม่ได้นะคะเพราะว่าที่สําคัญคือต้องรอดูว่ารายชื่อของธนาคารและสถาบันการเงินของรัสเซียต้องดูว่าจะมีแห่งไหนบ้างที่จะถูกตัดจากระบบการเงินโลกซึ่งอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นประเด็นที่สําคัญที่สุดเลยค่ะเพราะว่านักวิเคราะห์นะคะมองว่ามีความเป็นไปได้ค่ะที่ชาติตะวันตกเนี่ย จะเลือกใช้มาตรการนี้กับธนาคารของรัสเซียที่เคยถูกคว่ำบาตรไปแล้วด้วยมาตรการอื่นๆนะคะถ้าหากออกมาในรูปนี้จริงเนี่ยผลกระทบมันจะไม่มากสักเท่าไหรค่ค่ะแต่ว่าถ้าหาักเลือกจัดการกับธนาคารเบอร์ต้นๆของรัสเซียอันนี้กระทบหนักแน่นอนคะ่ะก่อนจะไปดูเรื่องผลกระทบเราไปทําความรู้จักกับระบบการเงินโลกกันก่อนนะคะที่มีชื่อว่า s w i f t ค่ะ s w i f t เป็นระบบการโอนเงินใช้กันแพร่หลายที่สุดในโลกนะคะมีชื่อเต็มว่า สมาคมโทรคมนาคมทางการเงินระหว่างสถาบันการเงินทั่วโลกค่ะเป็นตัวกลางทำหน้าที่โอนเงินระหว่างประเทศค่ะก็ถือว่านี่เป็นระบบที่มีมาตรฐานสะดวกและรวดเร็วทำงานตลอด24ชั่วโมงนะคะจึงได้รับความนิยมมากที่สุดในโลกมีสถาบันการเงินมากกว่า11,000แห่งใช้บริการระบบนี้ก่อตั้งขึ้นในปี2516 มีสำนักงานอยู่ที่ประเทศเดลเยียมค่ะกำกับดูแลโดยคณะกรรมการบริหาร25คนเรียกได้ว่าระบบนี้ถือเป็นเส้นทางหลักในการโอนเงินระหว่างประเทศเป็นหัวใจสำคัญของการทำธุรกิจระหว่างประเทศรัสเซียเองก็ยังคงต้องพึ่งพาระบบนี้อยู่เช่นกันคิดง่ายๆนะคะว่าถ้าหากว่าจู่ๆวันหนึ่งค่ะเงินค่าน้ำมันที่รัสเซียขายให้กับต่างประเทศไม่สามารถโอนเข้ามาได้เท่ากับว่ารัสเซียนั้นขาดรายได้ทันทีค่ะ ศูนย์คานิีมอสโกนะคะที่ศึกษาเรื่องรัเสเซียแล้วก็อดีตสาภาพโซเวียตในเชิงลึกเคยประเมินไว้ค่ะว่าถ้าหากรักเสเซียนั้นถูกตัดจากระบบโซวิตจริงๆนะคะอย่างเต็มรูปแบบเนี่ยผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือ GDP ของรัเสเซียหายไปทันทีร้อยละ5ค่ะแต่นี่เป็นแค่ความเสียหายเริ่มต้นเท่านั้นความเสียหายที่แท้จริงนั้นจะสูงกว่านี้อีกหลายเท่าตัวเลยค่ะยกตัวอย่างกรณีของอิรานอิรานเนี่ยเคยถูกตัดออกจากระบบโวิตมาแล้วนะคะ ในช่วงปี2012ถึง2016จากมาตรการคว่มบาตรของชาติตะวันตกและสิ่งที่เกิดขึ้นกับอิหร่านก็คือรายได้จากการขายน้ำมันหายไปครึ่งหนึ่งค่ะมูลค่าการค้าระหว่างประเทศหายไปถึงร้อยละ30ด้วยกันนะคะและคำขู่ว่าจะตัดรัสเซียออกจากระบบการเงินโลกก็ไม่ใช่เรื่องใหม่ค่ะรัสเซียเนี่ยเคยถูกขู่ในลักษณะนี้มาแล้วเมื่อ8ปีก่อน และนะับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะคะรัสเซียก็เลยพยายามสร้างทางเลือกใหม่ให้กับตัวเองจนกลายเป็นที่มาของระบบการโอนเงินของรัสเซียมีชื่อย่อว่า SPFS อันนี้ล่ละค่ะสร้างโดยธนาคารกลางของรัสเซียในปี2014ปัจจุบันมีผู้ใช้งานประมาณ400รายเท่านั้นเองแล้วก็มีการโอนเงินคิดเป็นสัดส่วนร้อยละ20ของทั้งประเทศและนอกจากนี้ระบบนี้ค่ะเปิดทําการเฉพาะวันทํางานเท่านั้นนะคะแล้วก็แน่นอนค่ะระบบของรัสเซียนั้น ไม่สามารถที่จะแทนที่ระบบของ Swift ได้ค่ะซึ่งรัสเซียก็เลยพยายามหาแนวร่วมและตัวเลือกที่ดีที่สุดก็คือจีนค่ะในส่วนของจีนเองเนี่ยเขาก็ได้พัฒนาระบบการโอนเงินระหว่างประเทศของจีนเองขึ้นมานะคะชื่อย่อว่า SIF ค่ะซึ่งธนาคารของรัสเซีย23แห่งเนี่ยผูกเข้ากับระบบของจีนแล้วนะคะในขณะที่ Bank of c ฟ i n a เนี่ยเป็นธนาคารเพียงแห่งเดียวของจีนค่ะที่ผูกเข้ากับ ที่ผูกเข้ากับระบบการโอนเงินของรัสเซียแต่ถ้าหากมองภาพรวมแล้วนะคะ่อกให้รัสเซียร่วมมือกับจีนเนี่ยระบบการโอนเงินระหว่างประเทศนะคะก็ยังเทียบกับระบบสวิตที่ใช้กันทั่วโลกไม่ติดดังนั้นถ้าหากว่ารัสเซียถูกตัดออกจากระบบการเงินโลกอย่างเต็มรูปแบบจริงๆรัสเซียตกที่นั่งลำบากแน่นอนแต่จะลำบากแค่ไหนอย่างที่บอกคะ่ะต้องจับตาดูรายชื่อของธนาคารแล้วก็สถาบันการเงินที่ถูกตัดออกจากระบบ ว่ามีที่ไหนบ้างประเด็นนี้นะคะนักวิเคราะห์ประเมินว่าชาติตะวันตกอาจจะเลือกธนาคารที่ถูกคว่ำบาตรอยู่แล้วจากมาตรการอื่นๆหรืออาจจะเป็นธนาคารหรือว่าสถาบันการเงินของรัสเซียที่ไม่ได้ใหญ่มากหากออกมาในรูปนี้ผลกระทบไม่รุนแรงค่ะแต่ก็จะเป็นการแสดงให้เห็นว่าชาติตะวันตกเอาจริงแต่ยังไม่จัดการเต็มรูปแบบแล้วก็ถือเป็นการเปิดทางนะคะว่าถ้ารัสเซียยังไม่หยุดการโจมตียูเครนอีก ้าหมายต่อไปก็อาจจะเป็นธนาคารเบอร์ต้นๆของรัสเซียซึ่งจะส่งผลกระทบรุนแรงอย่างแน่นอนเลยค่ะนักวิเคราะห์บางคนนะเปรียบเทียบว่าการตัดรัสเซียออกจากโรบสวิตเนี่ยเป็นเหมือนกับอาวุธนิวเคลียร์ทางการเงินค่ะและการใช้อาวุธที่มีอนุภาพทําลายล้างสูงก็ต้องคิดให้ดีนะคะเพราะว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นนั้นจะลุกลามไปไกล แม้แต่ประเทศที่ <c oughs> เลือกใช้มาตราการนี้จัดการกับรัสเซียเนี่ยสุดท้ายแล้วก็อาจจะได้รับความเสียหายไปด้วยค่ะคุณพิมพิมลคุณเจษด,ดานะ<ช>คะบางคนเนี่ยถึงกับบอกว่ามนุษย์เนี่ยกำหนดได้นะจะให้สงครามเริ่มต้นเมื่อไหร่แต่มนุษย์กําหนดไม่ได้นะว่าใ้สงครามนั้นสิ้นสุดเมื่อไหร่ถ้าจะใช้วิธีนี้เต็มรูปแบบต้องคิดให้ดีเลยค่ะค่ะแม้แต่ไทยเองก็กังวลเหมือนกันนะคะว่าระบบนี้จะกระทบกับการส่งออกที่เรามีทั้งนําเข้าแล้วก็ส่งออกด้วยกับรัสเซียนะคะ<ช>ขอบคุณคุณสาวรั์ค่ะขอบคุณค่ะ,คะ,คะ ขอบคุณที่ติดตามข่าวข้ามิติใหม่ค่ะอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กับเราด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารสำคัญและคลิปวิดีโอที่น่าสนใจคนระับ